พรานใจหิน ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่ 6 เสียงฟ้าคำรามตามด้วยประกายแลบแปรปราบและผ่าเปรี้ยงลงมาอย่างที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่น่าจะไกลนักจนสว่างไปทั่วทั้งอาณาบริเวณ พื้นแผ่นดินผนังหินรวมไปถึงราวผาสั่นสะเทือนปานจะพังลงมา กองไฟที่ถูกก่อขึ้นเพื่อให้แสงสว่างและความอบอุ่นจากอากาศที่เย็นจัด เปลวปลิวไหวตามสายลมและคนไอฝนที่พัดผ่านเข้ามาด้านหลังกองไฟชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มนั่งชันเข่าพ่นยาเส้นใบจากโดยไม่แสดงทีท่าว่าจะสั่นไหวต่อทั้งสภาพอากาศและคำขู่ของท้องนภายามหน้าฝนกลางป่าเลยสักนิดเงื่อมถ้ำใต้แผ่นหินใหญ่ที่ตั้งตะงานง้ำแหงนคอตั้งบ่าสู่ลานกว้างซึ่งเป็นหน้าผาด้านบนสามารถกำบังอำพรางกายและยังป้องกันไม่ให้ต้องลมต้องฝนจนต้องทนหนาวแล้วก้าวสู่การจับไข้ในวันต่อมาได้เป็นอย่างดีสายตาเรียบเฉยไร้อารมณ์นั้นสะท้อนแสงไฟในกองจนดูน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงดังในตาปีศาจหากแต่มันเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่า เบื้องหลังความขรึมพูดจาน้อยคำและไม่ชอบสุงสิงกับใครนอกจากสองชราลุงคำและลุงสอนมันกำลังเฝ้ารอใครคนหนึ่งที่มันโหยหาสุดหัวใจมิใช่หญิงสาวรูปงามนามเพราะจอมฉอเราะที่ไหนไม่ใช่พ่อแม่ผู้จากไปด้วยเขากระทิงซึ่งเวลานี้แขวนอยู่ที่เสาบ้านมัน แต่เป็นไอ้สมพี่ชายครูผู้ให้ชีวิตไอ้สมคือคนที่ไอ้วันรักสุดหัวใจและรอคอยการกลับมา ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นไหมเพราะไม่ทราบถึงสาเหตุและสถานที่ที่ชายพูดที่ตนเทิดทูนจากไป มันทำได้เพียงแค่รอ รอและรอเท่านั้นสถานที่ที่แห่งนี้คือจุดสุดท้ายที่มีเบาะแสของไอ้สม ซากเสือใหญ่ที่ล่วงหล่นมาจากผาด้านบนปืนลูกซองและย่ามเครื่องกระสุนที่ถูกจัดวางไว้อย่างดี ดังนั้นด้วยสมองของเด็กอายุ10 ขวบอย่างไอ้วันหากต้องการพบไอ้สม มันต้องมาที่นี่มารออยู่ที่นี่มันทำเช่นนี้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเป็นเวลา10 ปีเต็ม ไอ้วันไล่สายตาผ่านกองไฟไล่ไปจนสุดเขตความสว่างเท่าที่จะทำได้นอกเหนือเงื้อผาเป็นลานกว้างย่อมๆซึ่งกำลังชุ่มฉ่ำเจิ่งนองด้วยน้ำจากฟ้า ฝนตกหนักตั้งแต่ก่อนที่มันจะออกจากบ้านสองชราดูแลมันจนเป็นหนุ่มกำยำย้ำเตือนวิถีพรานด้วยความเป็นห่วงว่าไม่มีพรานบ้าที่ไหนเข้าป่าหน้าฝนยิ่งฝนกระหน่ำหนักปานฟ้ารั่วเช่นนี้ยิ่งไม่มีใครแม้จะคิดเพราะไม่รู้ว่าเวลาใดน้ำป่าจะหลากลงมาและพัดพาเอาร่างไปกระแทกกับโขดหินหรือไม้ใหญ่จนต้องนั่งทอดหุ้ยเดียวดายในเมืองผี แต่ไม่ใช่พี่สม พี่สมไม่กลัวฉันเองก็ไม่กลัวเหมือนกันไอ้วันบอกเพียงเท่านั้นก็แบกปืนสะพายย่ามเดินลุยฝนจากบ้านและกลืนหายไปกับหยาดฝน ที่กระหน่ำหนักจนแลดูปานหมอกหนาในหน้าหนาว ฟ้าเบื้องบนยังคงคลางคลืนและแบบปราบและผ่าเปรี้ยงลงอีกแต่คราวนี้แสงสว่างวาบเพียงชั่ววิที่ไอ้วันเห็นกลับมีร่างของใครคนหนึ่งยืนทะมึนอยู่กลางลานใจมันเต้นโครมคราม พี่สม มันครวญอย่างลิงโลดในใจแต่ยังคงถี่ท่าให้นิ่งไว้ สิ่งที่ไอ้สมสอนคืออย่าไว้ใจในสิ่งแรกที่ตาเห็นเมื่ออยู่กลางป่าลูกซองของไอ้สมซึ่งเวลานี้ มันเป็นคนที่ใช้ถูกมือขวากำแน่นสอดนิ้วชี้เข้าเราไว้ในกรงไกลประสบการณ์กว่า10 ปีในการเป็นพรานเดี่ยวของมันและความเก่งกาจที่ไม่คาดว่าตนเองจะมีทำให้มันนิ่งพอจะไม่ตื่นเตลิดยิงใส่ใครหรืออะไรก็ตามที่สุ่มสี่สุ่มห้าเช่นเดียวกันมันพร้อมจะยิงใส่ใครหรืออะไรก็ตามที่จะพุ่งเข้ามาทำร้ายได้รวดเร็ว อีกครั้งที่ประกายแสงจากฟ้าวับขึ้นจนทั่วอาณาบริเวณสว่างวาบบุคคลปริศนายังยืนอยู่เช่นเดิมเพิ่มเติมคือจำนวน 3 4 หรือมากกว่านั้นและพวกมันกำลังพุ่งตัวเข้ามาหาไอ้วันด้วยความรวดเร็วและกระแสมุ่งร้ายไอ้วันเองก็ไม่ใช่เล่น มันไม่ใช่เด็ก10 ขวบอีกต่อไปแล้วยกปืนขึ้นประทับบ่าโดยที่ยังนั่งในท่าเดิมรอเวลาให้ปากเงื้อถ้ำปรากฏกายของไอ้พวกปริศนาเหล่านั้นและทันทีที่พวกมันโผล่เข้ามาในอาณาเขตแสงสว่างจากกองไฟประกายไฟก็ระเบิดออกจากปากลำกล้องลูก70ที่ประจุอาคมเอาไว้อย่างเข้มขังแสดงอานุภาพของมันอย่างเต็มที่ผีห่าผีโหงทั้งหลายที่พยายามจะหลอกหลอนไอ้วันให้หวาดกลัวแล้วเอาตัวไปอยู่ด้วยกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแล้วหายไปไอ้วันหักลำกล้องยัดปลอกกระสุนนัดใหม่เข้าไปด้วยอาการเชื่องช้าไม่ยี่ระต่อสิ่งใดๆรอบตัวพิงปืนเอาไว้บนผนังข้างตัวแล้วนั่งสูบยาเส้น จนแก้มตอกพ่นควันเป็นสายไร้อาการหวาดกลัวหรือสะดุ้งสะเทือนใดๆให้เห็นมันเจอเช่นนี้มาหลายครั้งจนแทบจะเรียกได้ว่าชินชาเสียแล้วปลอกกระสุนเปล่าสีแดงถูกวางเรียงไว้ที่ผนังด้านหนึ่ง อีกไม่กี่ปลอกก็จะครบ50เข้าไปแล้วนั่นแสดงถึงระยะเวลาอันยาวนานที่เอวันใช้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งหลบลี้ความวุ่นวายและรอคอยและจำนวนปลอกกระสุนเปล่าเหล่านั้นยังแสดงให้เห็นว่าไอ้วันรับมือกับสิ่งน่ากลัวในป่าดิบเพียงลำพังได้ดีแค่ไหนนับจากวินาทีนั้นจวบจนรุ่งสางหยาดฝนก็ยังไม่ซางสาราเม็ดลงเลยแม้แต่น้อยไอ้วันลุกออกไปถ่ายเบาเพียงก้าวแรกที่เดินลงจากเนินเตี้ยๆหน้าถ้ำแล้วเหยียบลงบนพื้นหญ้าก็ให้ถอนใจเวลานี้น้ำนองจนจวนจะเลียตะตุ่มอยู่รอมร่อรอจนสายเห็นดวงตะวันได้จากหลังเมฆฝนที่เริ่มอ่อนแรงลงไอ้วันจึงถอนตัวออกจากถ้ำมันเดินไปเก็บซากค่างที่ถูกผีป่าจำแลงให้เป็นคนมาหลอกมัดรวมกันด้วยเชือกที่ทำจากเถาไม้ซึ่งมีดาดเดือนแถวนั้นสะพายขึ้นบ่าแล้วบ่ายหน้าเดินฝ่าละอองฝน ตรงกับหมู่บ้านก่อนหน้านี้ครั้งที่มันมากับไอ้สม ต้องเดินกันเกือบ2 วันระหว่างหมู่บ้านและถ้ำที่มันเรียกว่าบ้านหลังที่สองแต่ตลอดระยะเวลา10 ปีมานี้ ไอ้วันเดินวนจนทะลุปลุโปร่งทั้งป่าน้อยป่าใหญ่หาทางลัดที่สามารถเดินกลับไปถึงหมู่บ้านได้ในเวลาเพียงวันเดียวออกยามสายตะวันใกล้ลับมันก็โผล่พ้นป่าเจอรั้วบ้านแล้วไม่มีใครรู้ว่ามันไปทางไหนเคยมีพรานบางคนที่ไม่ชอบขี้หน้ามันแอบตามไปแต่จู่ๆไอ้วันที่เห็นหลังไวๆก็หายลับไปกับดงไม้อย่างปริศนาซากค่าง3 ตัวถูกโยนลงบนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านลุงคำ ชายชราเจ้าของบ้านเดินลงเรือนมาดูยังไม่ทันถามหรือพูดคุยธุระใดๆผู้นำมาก็เดินอ้อมรั้วลัดป่าหญ้าตรงกับบ้านตัวเองไปเสียแล้วไม่มีทางเลือกจัดการสับพวกมันเป็นชิ้นๆแล้วแจกจ่ายให้แก่บ้านนั้นบ้านนี้เหลือไว้พอแกงคั่วได้สัก3 ถ้วย1แบ่งไว้กินเองอีก2แบ่งให้บ้านลุงสอนและไอ้วันไป พฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกครั้งที่ไอ้วันกลับออกจากป่ามันจะมีสัตว์ไม่ก็ของป่าติดไม้ติดมือมาฝากเสมอ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ลุงคำและลุงสอนช่วยดูแลมันมาตลอด บางครั้งได้หนังสัตว์มามันนำไปขายได้เงินก็แบ่ง3ของตัวเองเอาไว้ซื้อกระสุนและพอซื้อของซื้อกินอีก2 ส่วนซึ่งมากกว่าของตัวเองเป็นเท่าตัวก็แบ่งให้2 เท่าแม้เจ้าตัวจะปฏิเสธยังไงก็ตาม จะกลับเข้าป่าอีกทีเมื่อไหร่ลุงคำถามเสียงเรียบ เสือกถ้วยแกงคั่วข้างให้ไอ้วันที่นั่งขัดสมาธิแหงนมองท้องฟ้าอันมืดมิด น่าจะอีก2-3 วันทิ้งช่วงหน่อยลุงมีอะไรหรือเปล่า มี ไอ้วันกรอกตามองชายชราลองมาพูดด้วยเสียงจริงจังเช่นนี้พนันได้ว่าต้องมีธุระอะไรที่สำคัญไม่น้อยทีเดียว ทั้งคู่เงียบให้แก่กันหลายวินาทีไอ้วันเองก็รอฟังว่าลุงคำจะพูดอะไรต่อหลังจากดีดก้นยาเส้นทิ้งชายชราจึงเริ่มเอ่ยธุระที่ว่าพรุ่งนี้จะมีเจ้าสัวมาจากในเมือง ความจริงเขามาวันนี้แล้วรอบหนึ่งแต่ไม่เจอเองเลยกลับ เขาต้องการพรานนำทางเข้าป่าเห็นว่าเจ้าสัวคนนี้ค้าสัตว์ทั้งเป็นและซากจนรวย ไปมาทั่วทุกที่แล้วข่าวว่าที่นี่สัตว์ชุมน่าจะหาได้ตามใบสั่งจึงลงทุนขับรถเป็นวันๆมาหา ไปมาแล้วทุกที่แล้วไงหาพานนำทางไม่ได้ความจริงคนพวกนี้ต้องมีพานที่เรียกใช้ประจำไม่ใช่หรือ เคยมี เมื่อเดือนก่อนตอนพากันบุกไปเขาใหญ่เพราะพานคนกล้าดันทะเลอทะล่าบุกเข้าไปให้ช้างเหยียบเสียขี้แตกทีนี้ก็จนปัญญาใบสั่งจากฝรั่งเขาก็เล่งเอายิกยิกอะไรประมาณนี้แหละเท่าที่ข้าฟังมา แล้วผ่านคนอื่นเล่าไม่ไปจ้างล่ะมีออกถมถืดขึ้นชื่อว่าเจ้าสัวน่าจะจ้างงามอยู่นะทำไมต้องเป็นฉันด้วย ลุงคำนิ่งอยู่นานราวไต่ตรองว่าจะพูดดีหรือไม่ที่สุดก็ถอนใจบอกเสียงแผ่ว เขาอยากให้พาไปที่เขาพราย ไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากไหนว่าที่นั่นสัตว์ชุมพอได้ยินชื่อสถานที่ที่จะต้องพาไปผ่านหน้าไหนก็เบือนหน้าหนีจนหมดเหลือแต่เองนี่แหละจะเอายังไง เท่าไหร่ไอ้วันถามสั้นๆแล้วแต่จะตกลงกันเอาเองสัตว์ส่วนใหญ่ที่อยากได้เป็นสัตว์ดุเสือดำเสือโคร่งหมีอย่างละ 2-3 ตัวหรือเท่าที่จะหาได้เขาว่ามาครั้งเนี้ยเป็นการลองเชิงทั้งป่าทั้งพลานว่าธุรกิจของเขากับที่นี่พอจะไปกันได้ยืดยาวแค่ไหนลุงคำบอกพลางถอนใจ ตกลง เป็นอีกครั้งที่ลุงคำนิ่งไปใช่เพราะว่าไอ้วันตอบตกลงโดยที่ยังไม่รู้ราคาค่าจ้างไม่รู้จักแม้กระทั่งว่าเจ้าสัวคนที่จะจ่ายเงินให้มันเป็นใครแต่ที่นิ่งไปนั้นเพราะไอ้วันตอบตกลงแบบง่ายๆทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าสถานที่อันเป็นปลายทาง ที่เขาจะจ้างให้ไปจับสัตว์คือที่ใดมากกว่าไอ้วัน ลุงคำร้องลั่นราวจะเป็นการตำหนิหรือเตือนสติให้รู้จักยั้งคิด ที่ที่เขาจะให้เองพาไปนั่นนะมันเขาพลายนะโว้ยข้ารู้ว่าเองเก่งข้ารู้ว่าเองไม่กลัวใครหรืออะไร ข้ารู้ว่าเขาไพรไอ้สมมันบุกจนปรุชาวบ้านไปเก็บของป่าเก็บสมุนไพรขายได้โดยไม่ต้องกังวลแต่กับเขาพรายแม้จะอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันมันต่างกันยังไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วรอดออกมา แล้วลุงรู้ได้ยังไงว่าไม่เคยไอ้วันถามกลับสั้นๆเราจะกวนบาทาชายชราข่าวปู่ที่มันเรียกว่าลุงตามไอ้สมที่มันให้เกียรติได้ยินเข้าแบบนี้ลุงคำยิ่งหน้าเหวอหนักหรือว่าเองเคย ไม่รู้สิอาจจะเคยหรือไม่เคยก็ได้มีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้และฉันก็ไม่อยากเล่าอะไรให้ใครฟังทั้งนั้นเอาเป็นว่าฉันน่ะตกลงรับงานค่าจ้างลุงไม่ก็ลุงสอนช่วยเป็นคนเจรจาให้ฉันกันแล้วกัน ฉันน่ะจะทำหน้าที่แค่คนนำทางและล่าให้ก็พอเงินนั่นน่ะได้มาก็แบ่งกันไปแล้วเขาให้ไปพบเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงล่ะลุงเจ้าสัวที่ว่านั่นน่ะ มันถามแบบรวบรัดตัดตอนซ้ำยังเป็นคำถามปลายปิดที่ไม่มีโอกาสให้ลุงคำปฏิเสธใดๆจนใจที่ชายชราจะยื้อยุดหรือหาเหตุผลมารั้งไว้ให้มันเลี่ยงไม่รับงาน จากที่เห็นเงาร่างของไอ้สมหลังจากที่หายเข้าป่าไปกว่าเดือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนซ้อนทับอยู่ในร่างของไอ้วันอย่างชัดเจนอุปนิสัยความเด็ดเดี่ยวนอกจากลุงคำและลุงสอนที่เลี้ยงดูมันแล้วต่อให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหากมาต่อว่ามันโดยมันไม่ผิดผ่านท้ายปืนลูกซองที่มันพกติดตัวประจำก็พร้อมจะกระแทกจนหน้าหงายที่พูดแบบนี้เพราะลูกชายผู้ใหญ่เคยลองของมาแล้วไอ้วันไม่เอาใครไม่กลัวใครเลย พรุ่งนี้ที่บ้านผู้ใหญ่ตอนเช้าเช้ามืดข้ากับตาสอนจะมาหาเองแล้วเราก็ไปพบพวกเขาอีกทีแต่ข้าเตือนไว้ก่อนนะเจ้าสัวคนเนี้ยดูท่าจะพูดไม่ค่อยเข้าหูคนเท่าไหร่ยิ่งตัวลูกชายยิ่งไม่ต้องพูดถึงเองก็พยายามเก็บอาการหน่อยก็แล้วกัน ก็ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังดื้อรั้นดึงดันจะทำอะไรหามๆหรือน่ารำคาญกลางป่าจนเป็นที่เดือดร้อนกับคนอื่นยิงทิ้งไปก็จบ สายตาที่ลุงคำจ้องไอ้วันนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึก ความรู้สึกที่บอกจากก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจว่ามันพูดจริงอย่างว่ามันพบเจอความตายมาตั้งแต่เด็ก พอสมซานมาอยู่กับไอ้สมก็ถูกหลอกไปฆ่าอีกที่ไหนได้ไอ้คนหลอกดันโดนฆ่าเสียเองซ้ำหนึ่งในนั้นยังเป็นฝีมือมันด้วยจิตใจของเด็กหนุ่มอายุ20จะห้าวระแก่งมองทุกคนเป็นศัตรูไปหมดก็ไม่แปลกสำหรับลุงคำและลุงสอนแล้ว ไอ้วันไม่ใช่คนน่ากลัวแต่มันน่าสงสารความจริงคนรุ่นราวคราวเดียวกับมันควรสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงไม่ก็ยิ้มกริ่มบอกรักนางในดวงใจสักคนได้แล้วไม่ใช่เข้าป่าจนกลายเป็นบ้านหลังที่สองแบบนี้ ค่ำคืนอันยาวนานสำหรับบางคนแต่สั้นแสนสั้นราวชั่วนาทีสำหรับผู้ที่เหนื่อยล้าจากการตรากตรำทำงานมาตลอดทั้งวันผ่านพ้นไป เช้ามืดดวงตะวันยังไม่พ้นเหลี่ยมเมฆเสียงย่ำเท้าแสกสากแว่วมาจากที่ไกลๆพร้อมเสียงหมาเห่าและไล่ตะเพิดระคนบนงึมงำของเจ้าของเสียงนั้นลุงคำและลุงสอนมาถึงรั้วบ้านของไอ้วันซึ่งปลูกอยู่ในเขตคามเดียวกันกับบ้านที่ไร้ผู้อาศัยทว่าสะอาดสะอ้านของไอ้สมกองไฟถูกก่อขึ้นแล้วสังเกตจากเถ้าและดุ้นฟืนที่ถูกพระเพลิงผลาญไปมากกว่าครึ่งแสดงว่าไอ้วันลุกมานั่งรอสองเฒ่าอยู่ก่อนนานแล้วทันทีที่เห็นผู้มาเยือนไอ้วันยืนขึ้นยืดตัวบิดขี้เกียจหันไปฉวยเอาเพียงมีดพรานซึ่งมันใช้อย่างทนุถนอมเพียงเล่มเดียวมาเป็น10 ปีขัดไว้ที่หลังเอวสองเฒ่าพยักหน้าให้เป็นสัญญาณว่าถ้าพร้อมก็ไปกันเลยไอ้วันหันไปกระซิบอะไรบางอย่างกับบ้านร้างของไอ้สมราวกับกำลังสนทนากับใครหรืออะไรบางอย่างก่อนจะเดินอ้อมกองไฟและผ่านสองเฒ่าไปโดยไร้คำพูดจาด้วยความที่ตนเองก็มีดีอยู่พอสมควรทันทีที่ลุงคำหันกลับไปยังบ้านของไอ้สมด้วยความสงสัยก็ผ่านให้ขนลุกวาบจะว่าเมาขี้ตาก็ไม่เชิงนักแต่แกเห็นเงาวูบไหวของใครคนหนึ่งฉากตัวหายลับไปกับความมืดของตัวเรือนที่สำคัญลักษณะของเงานั้นแม้จะเป็นเพียงชั่วแวบแกก็สามารถยืนยันได้เงานั้นเป็นผู้หญิงตามทางเดินอันชื้นแฉะและบางช่วงเป็นไปด้วยโคลนที่หากย่างเท้าเหยียบลงไปแล้วรับรองว่าจะเป็นสิ่งที่เหนอะหนะอยู่ในบ่อจะติดขึ้นมาหนาเป็นนิ้วทั้งๆที่แสงสว่างแทบจะไม่มี แต่ไอ้วันกลับเดินหลบเลี่ยงทั้งแอ่งน้ำปลักโคลนและพื้นที่ที่จะทำให้เกือกของตัวเองเลอะเทอะไปอย่างชำนาญ ต่างกับสองเฒ่าที่เดินตามหลังซ้ำยังมีไฟฉายหลายครั้งที่ต้องเกาะไหล่กันเพื่อยืนเขย่งรูดพื้นรองเท้าเอาโคลนออกพอเงยหน้ามาดูก็เห็นเพียงเงาวูบไหวของแผ่นหลังไอ้วันห่างออกไปทุกทีทุกทีมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเพราะผลสุดท้ายปลายทางก็คือที่เดียวกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง10 นาทีต่อมาแคร่ไม้สักของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ที่เจ้าของนั่งขัดสมาธิห้อยขาข้างหนึ่งอยู่ด้านปลายทั้งสองฝั่งขวาและซ้ายมีกลุ่มคนยืนประจันหน้ากันอยู่ ฝั่งหนึ่งคือคณะของเจ้าสัววันชัยซึ่งมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนและลูกน้องมือดีที่ติดตามใช้งานกินเงินเดือนของเจ้าสัวมาร่วม20ปีส่วนอีกฝั่งคือไอ้วันเด็กหนุ่มหน้านิ่งดวงตาไร้แววลุงคำและลุงสอนหลังจากนิ่งกันอยู่นานโดยไม่มีการเคลื่อนไหวหรือเจรจาใดๆผู้ใหญ่บ้านชักจะหงุดหงิดเพราะเจ้าสัวมาจอดรถที่ลานหน้าบ้านตั้งแต่ตี 3และตั้งแต่เวลานั้นจนกระทั่งยามนี้ซึ่งแสงตะวันเริ่มฉายให้เห็น ผู้ใหญ่บ้านจำเป็นต้องนั่งสนทนากันเพื่อเป็นการต้อนรับตามหน้าที่เจ้าบ้านทั้งที่ท้องรั่นคลืดคลาดต้องการถ่ายทุกข์ เอาเจ้าว่าอะไรกันก็ว่ากันไป เอ็งจะรับงานหรือไม่รับก็บอกเขาไปสิ ไอ้วัน ท้ายประโยคผู้ใหญ่บ้านกดเสียงให้นุ่มลงอย่างทันทีทันใด เมื่อเหลือบเห็นสายตาของเด็กหนุ่มที่ตนเคยเห็นฤทธิเดชหากทำให้ไม่พอใจมาแล้วลูกชายคนเดียวของตนซึ่งจัดว่าหน้าตาดีกับต้องใส่ฟันปลอมถึง4ซี่เพราะแรงกระแทกจากพานท้ายปืนนั่นเกิดขึ้นเมื่อ5 ปีก่อน ตอนลูกชายผู้ใหญ่และพวกยกโขยงกันไปหาเรื่องไอ้วันถึงบ้าน ไม่ว่าจะด่าทอมันยังไงมันก็นิ่งเสียทำท่าไม่สนใจแต่ทันทีที่ลูกผู้ใหญ่บ้านลั่นประโยคต้องห้ามที่ว่าไอ้ผ่านสมนั่นก็กระจอกนะสิป่านนี้ไม่กลายเป็นขี้เสือไปแล้วหรือเท่านั้นเองลูกผู้ใหญ่จอดับไปแบบไม่ทันตั้งตัวพอฟื้นขึ้นมาปากก็ปวดร้าวไปจนถึงกรามข้างกันมีห่อผ้าเล็กๆซึ่งฟันกว่า 3-4 ซี่ของมันถูกบรรจุอยู่ พานต้องการเงินค่าจ้างเท่าไหร่ เจ้าสัววันชัยเปิดประเด็นทันทีไอ้วันเหลือบตามองอนาคตผู้ว่าจ้างนับว่าชายชราผู้มั่งคั่งเป็นคนตาถึงและประสาทไว ที่ไม่คิดดูถูกรูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นทั้งจากแววตาและคำพูด ต่างจากลูกชายที่ยืนเอามือล้วงกระเป๋าเตะท่าว่าข้าคือเป็นลูกคนรวยอยู่ข้างๆนามว่าวันลบ ต้องการอะไรบ้างแบบซากหรือแบบเป็นๆคำตอบสั้นๆห้าวหาญและชัดเจนนั้นหาได้ทำให้เจ้าสัวผู้ที่ไม่ว่าจะผ่านไปทางไหนคนกว่าครึ่งต้องก้มหัวให้โมโหแต่กลับยิ้มกลิ่มชอบใจในความตรงไปตรงมาของพรานหนุ่มตรงหน้าผู้มีดวงตาที่ไม่สามารถอ่านความคิดใดๆออกได้ ดีตรงประเด็นดีอย่าหาว่าเป็นดูถูกเลยนะพราน มาครั้งเนี่ยฉันอยากจะลองเชิงทั้งป่าผืนนี้และพานนำทางดูก่อนเสือดำเสือโคร่งและมีควายอย่างละตัว จะเป็นแบบเป็นๆหรือแบบเป็นซากก็ได้ราคาที่ผ่านเรียกร้องมาจะเท่าเดิมไม่มีลดสักสลึงเดียวตกลงไหมผ่านจะรับงานไหม รับ ไอ้วันตอบสั้นๆราคาล่ะ เจ้าสัวถามกลับทันที ตกลงกับลุงคำแล้วก็ลุงสอนเอาก็แล้วกันทั้งคู่เป็นคนที่ฉันเคารพถ้าตกลงได้แล้วก็ตะเตรียมของให้พร้อม ไม่ต้องเอาอะไรไปมากข้าวสารสำหรับ3 วันอย่างต่ำ กับยาแก้ไข้ก็พอพรุ่งนี้เช้าเราออกเดินทางฉันจะมารอที่นี่ไอ้วันบอกเพียงเท่านั้นก็ถือว่าตนเองจบธุระหันหลังตั้งใจจะเดินกลับบ้านแต่ก็เกิดชะงักเท้ายืนนิ่งเอี้ยวคอบอกเสียงเรียบ ปืนที่จะเอาไปขอให้เป็นลูกซองทั้งหมดอย่าได้ริพกปืนกระจอกกระจอกอย่างพวก9 มม.หรืออะไรเทือกเนี้ยไปนะปะเหมาะเคาะร้ายเจอกระทิงเจอควายระหว่างแยกตัวไปขี้จะถูกมันขวิดแล้วก็เหยียบจนบี้แบนเอาได้คำพูดนั้นไอ้วันจงใจบอกกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าสัวโดยตรง ไม่มีใครเลยจะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจกับคำเตือนนั้นนอกจากเจ้าตัวเองก้มมองปืนที่เหน็บอยู่ข้างเอวพลางครางในใจ แต่ลูกกระสุนพวกเนี้ยเจาะหัวมึงได้ง่ายๆเลยนะไอ้พานกระจอก ไวและแม่นพอไหมล่ะ อยู่ๆไอ้วันก็ถามขึ้นทั้งๆที่ยังยืนอยู่ที่เดิมและท่าเดิมไม่มีใครเข้าใจเลยว่ามันสื่อถึงอะไรแต่กับลูกชายเจ้าสัวมีอันใจเต้นไม่เป็นซัมเหงื่อซึมเต็มลานผากปล่อยให้ไอ้วันเดินจากไปโดยไม่กล้าคิดดูหมิ่นใดๆอีกกระทั่งช่วงสายสองเท่าก็กลับมาหาไอ้วันอีกครั้งพร้อมกับบอกราคาค่าจ้างที่ตกลงกับเจ้าสัว ตัวละ25,000เจ้าสัวเสนอเองและยังบอกอีกว่าถ้าได้สัตว์ใหญ่หรือน่าสนใจอย่างอื่นอีกเงินก็เพิ่มตามจำนวนนับว่าสูงทีเดียว พวกนั้นจะไปกันกี่คน ไอ้วันถามมันไม่ได้สนใจตัวเลขที่หากได้มาก็มากพอที่จะซื้อที่สัก 4-5 แปลงได้สบาย มีเจ้าสัวลูกชายและก็ผู้ติดตามอีกหนึ่งคนส่วนอีกคนจะตามรอยไปที่หลังพร้อมลูกหาบสำหรับขนหนังสัตว์ไม่ก็กลงถ้าหากจับเป็นได้เอ็งติดขัดอะไรไหมไอ้วันนิ่งไปยักไหล่แล้วส่ายหน้าลุงคำยื่นเงินปึกหนึ่งให้หนาอย่างน้อยก็2 นิ้วล้วนแต่เป็นแบงค์สีแดงทั้งหมด นี่เป็นเงินที่เจ้าสัวให้ต่างหากบอกว่าถูกใจในความเด็ดเดี่ยวและไม่เรื่องมากของเอ็งรับไปสิไอ้วันรับเงินปึกนั้นมาแบ่งออกจำนวนหนึ่งยื่นส่วนที่เหลือให้2 เท่าซึ่งยังถือว่ามากโขอยู่สิ่งที่ฉันต้องซื้อมีแค่กระสุนปืนเท่านั้นเงินแค่นี้ก็พอแล้วที่เหลือลุงเอาไปแบ่งกันเถอะซื้อยาซื้อข้าวสารซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ลุงเลยไอ้วันกล่าวพร้อมกับพับเงินของตัวเองยัดใส่กระเป๋าเสื้อฉันน่ะจะลงไปในเมืองหน่อยนะขอยืมรถเครื่องหน่อยกลับมาคงเย็นๆนะลุงฝากซื้ออะไรไหม ไม่ละ ลุงคำตอบสั้นๆ เท่านั้นเองไอ้วันก็เดินจากไป ตรงไปยังบ้านลุงคำเพื่อเอาพาหนะที่ขอยืมไว้สองเฒ่ามองตามแล้วคิดเหมือนกันโดยไม่ต้องเอ่ยปากบอกเงาของไอ้สมทับทาบอยู่ในร่างของไอ้วันอย่างชัดเจนทั้งคู่หวั่นใจนัก